Hello，大家好，我是 Angus，我们又见面啦，欢迎收看《太酷之旅》。สวัสดีครับ ผมแองกัสครับ ได้พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการชุมชนไทยเท่นะครับ ส่วนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อยู่ที่ของเชียงนี้นะครับดดัง สวยมากนะครับทุกคนผมชอบมากเลยนะครับ ได้รู้มาว่าชิ้นเนี้ยทำจากผ้ายงคำของจังหวัดสกลนครนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาที่มาของของชิ้นนี้นะครับโซบะไปกันครับ การเดินทางครั้งนี้ ผมนั่งเครื่องบินจากสนามบินดอนเมืองไปลงที่สนามบินจังหวัดสกลนคร แล้วเช่ารถเดินทางไปชุมชนท่าแร่อำเภอเมืองสกลนคร เพื่อแวะหาของกินอร่อยๆ ซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีก็จะถึงครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะครับ ผมขอแวะหาของอร่อยๆกินที่ชุมชนท่าแร่ก่อนนะครับโซปะไปกันครับ ทุกคนนะครับ นี่เป็นอาหารโบราณของชุมชนท่าแร่เลยนะครับท่านนี้คือเจ้าของร้านนะครับ ชื่อพี่กรณ์นะครับ ให้พี่กรณ์แนะนำให้ทุกคนว่าแต่ละเมนูชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นก๋วยจั๊บยวน
ครับ
หรือว่าพื้นที่เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นข้าวเปียกเส้น
อ๋อ
ฮะในภาษาเวียดนามเขาจะเรียกว่าจ่าว ส่วนตัวนี้นะฮะก็จะเป็นชุดกาแฟเวียดนามเราจะทานกับขนมปังเวียดนามนะครับวัฒนธรรมการกินก็จะเป็นการจิบชาด้วยก็เป็นชาดอกกาแฟตบท้ายด้วยครับ
ครับทุกคนน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ งั้นผมลองชิมก่อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมื่น ก๋วยเตี๋ยวจีนนะครับผม
ครับ
很像中国的粉丝中国粉丝เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวจีนนะครับ อร่อยมากๆนะครับ <laughs> 好吃
เฮาชื่อ
อร่อยภาษาจีนเรียกว่า 好吃
อ๋อ ครับ
ถ้ากินเสร็จแล้วเราต้อง กิน
คนพื้นที่เนี่ยฮะพอปกติพอเราทานตัวก๋วยจั๊บเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นกาแฟดำของเวียดนามเลย
ครับ กาแฟ อ๋อนี่กาแฟดำของเวียดนาม
ใช่ครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวลองชิมดูเลยนะฮะ
งั้นผมครับ
อ่านี่ฮะ
อืม
เวลาทานเนี่ยครับก็คือตัวกาแฟเนี่ยทานกับขนมปัง
กับขนมปังด้วยเหรอครับงั้นผม
ใช่ครับลองชิมขนมปังตัวนี้ดู
ครับขนมปังนี้คือ
กุนเชียงกับหมูยอที่มีลักษณะคล้ายกับที่อยู่ในก๋วยจั๊บนี้ ครับ
อ๋อแล้วก็เราต้องใส่อันนี้ไหม
ตัวนี้ใส่กับกาแฟ
ตอนนี้คือ อ๋อใส่กาแฟอ๋อ
ใส่กับกาแฟครับเดี๋ยวจะลองให้ชิมกาแฟนม
ไม่ใส่กาแฟนะครับไม่ใช่ครับครับผม
ครับ กินขนมปังดูก่อนครับ
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ปิดท้ายด้วยคือน้ำชาตัวนี้
น้ำชา
จะเป็นชาดอกกาแฟนะครับ
ชาอ๋อเหรอชาดอก
ครับจากดอกกาแฟ
ชาดอกกาแฟ
ใช่ครับก่อนที่เมล็ดกาแฟจะออกเนี่ย ดอกเขาจะมาก่อน ครับพอมีดอกกาแฟปุ๊บเราจะเก็บตัวดอก
อ๋อ
ครับเอามา
พิเศษมากเลยนะครับทุกคนพิเศษมากผม
ครับเอามาอบเป็นชา
อืมนี่พิเศษมากเลยนะหงมาก
ครับ
พิเศษมากนะผมชอบชานี้เลยครับ ทุกคน ต้องลงมาชิมตัวเองนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับ ชุมชนท่าแรกมีสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสที่งดงามมากเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าที่นี่เป็นที่อาศัยของชาวคริสตังมากว่า 100 ปีครับ พี่ครับชุมชนท่าแร่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับ
ผมอยากรู้ประวัติที่นี่มากๆเลยนะครับพอมีใครจะ
ครับ
พาผมเที่ยวได้บ้างไหมครับ
ได้เลยครับเรามีคนในชุมชนนะฮะชื่อพี่ฝันดี
อ๋อพี่ฝันดี
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับพี่ฝันดีเลยนะฮะ
ครับ ครับครับ
ครับแล้วก็นี่คือพี่ฝันดีครับเป็นคนชุมชนเราเอง
ครับ ครับ
ครับผมและพี่ฝันดีครับนี่น้องแองกัส
ครับสวัสดีครับผมัแองกัสครับ
อ้าวสวัสดีคร บยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ ครับเดี๋ยวจะฝากหน้าที่ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่ของพี่ฝันดีเลย
อ๋อ ครับพี่ฝันดีครับที่นี่สวยมากๆเลยนะครับซึ่งผมอยากรู้ประวัติที่นี่มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอพี่ฝันดีเล่าให้ฟังหน่อย แล้วก็พาผมไปเที่ยวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อยินดีครับคือชุมชนชาวท่าแร่เนี่ยเมื่อ140
ครับ
ปีที่แล้วก็พากันอพยพมาจากสกลนครซึ่งมีหลายชนเผ่าด้วยกันครับก็จะเป็นเวียดนามเชื้อสายเวียดนามชาวยวนชาวไทยย้อนะครับ
อ๋อ อ๋อ เวียดนาม อ๋อชาวเยอะ อ๋อ
แล้วก็ชาวพื้นเมืองเดี๋ยวพี่ฝันดีจะพาน้องเอ็มไปเที่ยวด้วยกันครับ
ครับ งั้นจบป่ะไปกันครับ ทุกคนรู้สิตึกนี้อ่ะสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ รักษาไว้อย่างดีมากเลยนะครับ
ครับเขาโค้งยังคงสวยงามครับผมแล้วก็ บรรพบุรุษของชาวเวียดนามเนี่ยสร้างไว้ได้เป็นอนุสรณ์สำหรับชาวเวียดนามหรือชาวท่าแร่ที่อพยพมานั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ท่านมาไม่ควรพลาดบ้านโบราณทั้งสองหลังนี้ครับผม
อ๋อ อืม บ้านโบราณหลังแรกชื่อว่าอุดงเด็กวักสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสส่วนบ้านโบราณหลังที่สองเป็นของนายเรื่องโสลีน หลังนี้สร้างแบบฝรั่งเศสผสมเวียดนาม ทั้งสองหลังใช้เทคนิคแบบโบราณในการสร้าง ทั้งให้ผนังและหลังคามีความมั่นคงและแข็งแรงมากๆเลยครับ สถานที่ต่อไปที่จะพาไปชมคืออาสนวิหารอัครเทวดามิคาแอลเป็นโบสถ์รูปทรงเรือที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับด้านนอกสวยแล้วนะครับพอดีได้เข้ามาด้านในอ่ะยิ่งสวยมากๆเลยนะครับพี่ฝันดีครับ
ครับผม
บนนี้อ่ะสร้างมานานเท่าไหร่แล้วนะครับ
โอ้นานเท่าๆกับตั้งบ้านท่าแร่เลยครับ100 กว่าปีเลยทีเดียวครับผมจริงๆแรกๆก็ช่างเป็นโบสถ์หลังเล็กๆแล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆหลังที่1หลังที่2หลังที่3จนมาถึงหลังนี้แหละครับผม
อ๋อครับ
ครับผมสวยงามมากครับ
แล้วทำไมถึงสร้างที่นี่ขึ้นมาครับ
อ๋อเพราะว่าคาทอลิกเนี่ยอยู่ที่ไหนจะต้องมีโบสถ์ที่นั่นเพราะเพื่อเป็นการประกอบพิธีมิสซาชาวคาทอลิกเนี่ยก็จะมีประกอบพิธีมิสซาทุกวันแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยนะครับจะต้องเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมาร่วมพิธีมิสซาซึ่งมีบาทหลวงพระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธีนั่นเองครับผม
อืม อืม อืมอืมอืมครับ
ครับผมจึงมีอาสนวิหารแห่งนี้นะครับส่วนบ้านเล็กๆก็จะมีโบสถ์เล็กๆมีทุกวัดที่เป็นคาทอลิกครับผม
ครับ รู้สึกประทับใจมากๆเลยครับที่สำคัญที่นี่ยังเป็นวัดคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสกลนครอีกด้วยครับ บนนี้สวยงามมากครับ ผมนึกไม่ถึงว่าสถานที่ห่างไกลเช่นนี้ก็ยังมีวัฒนธรรมตะวันตกน่าแปลกใจแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ทุกคนครับ ดูสิบ้านหลังนี้ดูมีมนต์ขลังมากเลยนะครับอันนี้คือต้น โพใช่ไหมครับดูมีศิลปะมากเลยครับ
ครับผม
ครับ
ซึ่ง บ้านหลังนี้สร้างโดยหินศิลาแลงที่อยู่แถวนี้นะครับเป็นสไตล์โคโลเนียน
อ๋อสไตล์โคโลเนียน
ซึ่ง ช่างชาวเวียดนามก็ผสมกับคุณพ่อบาทหลวงเนี่ยซึ่งท่านก็มีส่วนในการออกแบบของสไตล์ฝรั่งเศสจะเห็นซุ้มประตูนั้นเป็นโค้งๆ
อ๋อ อ๋อสไตล์
สไตล์โลเนียนและท่านั้นยังไม่พอครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านอดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับเคยมาอาศัยอยู่ที่นี่ตอนหลบลี้ภัยสงครามกลางเมืองครับผม
อ๋อน่าสนใจมากใช่เลยครับแล้วก็นานมากใช่ไหมครับอยู่
ประวัติศาสตร์น่าสนใจมากครับผม ครับ ครับ100 กว่าปีแล้วครับผม
ร้อยกว่าปีโอ้โห
ส่วนท่าแรกนั้น140ก็ประมาณ100 กว่าปีครับผม
ครับแล้วทำไมถึงปล่อยหลังแบบนี้ล่ะครับ
อ๋อเพราะว่าลูกหลานที่อยู่ที่เนี่ยเขาแยกย้ายไปมีครอบครัวที่อื่น
อ๋อ
บ้านหลังนี้ก็เลยถูกทิ้งไว้แล้วก็สุดท้ายก็ถูกไฟไหม้ แล้วก็ไม่ได้บูรณะต่ออีกครับผมก็เลยปล่อยให้เป็นบ้านร้างแบบนี้เลยครับ
อ๋อไฟไหม้ อ๋อ ครับ บ้านโบราณอายุ100กว่าปีหลังนี้เป็นของนายหลูศรีวรกุล บุตรของอดีตเจ้าเมืองสกลนคร โดยในสมัยรัชกาลที่ 5 อดีตประธานาธิบดีโฮจิมินห์ ได้เคยลี้ภัยทางการเมืองมาขอเป็นบุตรบุญธรรมของนายหนูและอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ ทุกคนครับที่นี่มีร้าน ของฝากด้วยเลยนะครับโอ้ดูสิ น่ารักมากเลยนะครับ พี่ฝันดีอันนี้คือ
อ๋อนี่คือดาวมือถือครับ
ดาวมือถือ่
ที ชาวชุมชนเราผลิตแล้วก็ไปใช้แห่ในวันคริสต์มาสแห่รอบโบสถ์ครับอยากได้ไหม
อ๋อ อยากเลยครับ
เดี๋ยวพี่พันดีจะพาไปทำด้วย
ครับครับ
เอาเราไปกันเลยครั
จบะไปกันครับ
บ
ทุกคนนะครับตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้วิธีการทำดาวไม้ไผ่นะครับพี่ฝันดีครับผมอยากรู้ว่าดาวไม้ไผ่มีประวัติความเป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อครับดาว คือสัญลักษณ์ของการบังเกิดของพระเยซูเจ้า ชาวคาทอลิกทุกบ้านทุกแห่งจะมีดาวและการทำดาวมือถือไม้ไผ่เนี่ยเพื่อที่จะไปใช้แห่ในวันคริสต์มาสนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าวิธีการทำดาวทำอย่างไรจากคุณแม่รุ่งนภาจำปราชสวัสดีครับคุณแม่คร
อ๋อ
สวัสดี
ับ
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่อธิบายวิธีการทำเลยครับ
ครับ
ตัวนี้เราทำจากไม้ไผ่เสร็จแล้วเป็นโครงอย่างนี้นะคะ
อ๋อแล้วก็
เราก็ทำสำเร็จมาเลยเราจะติดดาวเลยไหมคะ
เรามาเริ่มติดดาวกันเลยไหมคุณแม่
ครับเอา
ใส่ช้อน 10ชิ้นเพราะมันจะมีเป็นกลีบตรงนี้10
สิบเหรอ
โอเค
อ๋ออะไรข้างละห้าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่สาธิตดีกว่าเราทากาวยังไงเอ่ย
หนึ่ง
ทากลีบตรงนี้
ครับ
ครับ
ทีละแฉก
นั่นแหละไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
รูปเลยรูปเลยค่ะ
ไม่
นะคะเดี๋ยวจะเลอะ
รูปมา
ต้องเยอะหรอครับ
กระดาษครับสวยมากสวยมาก
ใช่รูปลงมาเลย ตัวนี้
นั่นแหละ อ้าวทีนี้ทาเสร็จแล้วติดเลยกะให้มัน
พอดีเลยค่ะเพราะกลีบเราตัดมาพอดีแล้ว
พอดีพอดี ครับผม
ครับ
อ้าวเอา
เอาจากนี้ก่อนเหรอครับ
แจก
อ้าวเอียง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 ครับ
โครงไม้ รูปเลยค่ะ
อ้าวมือลูบเอามือลูบนั่นแหละกีบแรก
อ๋อ
คือข้างในนี่คุณแม่สมัยก่อนเขาใช้เทียนนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เทียนตั้งนะครับซึ่งเป็นแท่งเล็กๆตั้งอยู่ตรงนี้
แล้วก็ดาวก็ไหม้
ครับดาวก็ไหม้แล้วก็ใช้กระดาษ
ไฟไหม้ดาว
ที่เป็นที่ไม่ขุ่นมากนะครับที่ไม่ขุ่นมากจะใช้กระดาษแบบนี้ แล้วเวลาที่เราตั้งเทียนข้างในเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นเป็นแสงสว่างออกมาเรืองๆนะครับนี่ก็เดี๋ยวแต่สมัยใหม่มาก็ใช้ไฟวิทยาศาสตร์ก็
ใส่
ติดกระดาษหนา
ครับ
ทาอีกค่ะ
ได้ เหมือนที่
ครับ
เสร็จไปหนึ่งด้าน
เนี่ย
โอ้ตะดางทุกคน
ครับ
<laughs> เสร็จแล้วนะครับ
<laughs> นี่ฝีมือ
ใกล้เสร็จแล้วครับ ดาวมือผือไม้ไผ่สำหรับใช้ในงานคริสต์มาสนะครับ ผมทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกผมภูมิใจมากๆเลยนะครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานวันคริสต์มาสวันที่ 23 24 ก็จะมีดาวมือถือแบบนี้จำหน่ายจากชุมชน ของชาวท่าแร่ของเรานั่นเองครับ
ครับ
ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับมีแบบนี้ครับ
จะมีอ๋อประมาณนี้แหละครับ ผมคิดว่า ในวันคริสต์มาสจะมีดาวอะ เต็มหมดใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นพันเลยครับดวงดาวที่ถือเนี่ยเป็นพันเลย
อ๋อเป็นพันเหรอครับ
ครับ
อันนี้คืองานฝี อันนี้คืองานฝีมือของผมนะครับอันนี้คือ
นี่คุณแม่เสร็จแล้ว
คนแม่ทำนะครับ <laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บันดีมากๆเลยนะครับที่พาผมมาไปเที่ยวบ้านโบราณแล้วก็พาผมไปทำ
ครับผม
ดาวไม้ไผ่แบบนี้สวยๆเลยนะครับ
ครับผม
ผม ประทับใจมากๆเลยนะครับ
ครับแล้วก็อยากจะให้น้องแองกัสนะครับได้เชิญชวนเพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมรายการได้มาเที่ยวที่ท่าแร่มาเที่ยวงานแห่ดาวคริสต์มาสซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่มากในวันที่ 23 นั้นแห่ดาวใหญ่รอบหมู่บ้าน 24 แห่ดาวมือถือรอบโบสถ์ครับผม
อ๋อครับ
อยากเชิญชวนให้มากันเยอะๆครับ
ทุกคนครับทุกปีเลยนะครับจะมีงานแห่ดาวคริสต์มาสที่ท่าแร่เลยนะครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับจะไม่ผิดหวังแน่ๆเลยนะครับ สถานที่ต่อไปเราจะไปเที่ยวชมการทอผ้ายงครามที่บ้านคำประมงอำเภอพรรณานิคมซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางจากชุมชนท่าแร่ประมาณ 40 นาทีก็จะถึงครับ ทุกคนนะครับตอนนี้ผมถึงบ้านคำประมงแล้วนะครับที่นี่มีกลุ่มทอผ้ายงคำนะครับงั้น ผมก็อยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงงั้นตามกับผมไปนะครับ ถูกปะไปกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มทอผ้าย้อมคำบ้านคำประมงยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับผมแองกัสครับ
แม่นางจินตนาพิมพานิชประธานกลุ่มทอผ้าย้อมคำบ้านคำประมงค่ะ
ครับผมสนใจทำผ้ายงคังมากๆเลยนะครับและผมก็อยากรู้ประวัติผ้ายงคังมากๆเลยนะครับแล้วก็แม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะสมัยปู่ย่าตายายคือว่าทอใช้เองที่บ้านไม่ได้ทอเป็นกลุ่มและไม่ได้ทอขายแบบนี้แม่ก็เลย รวมตัวกันตั้งกลุ่ม
อ๋อครับ
ค่ะ ทีนี้มี ของโครงการไทยเด็ดเข้ามาช่วย
ครับ
เข้ามาเลือกสินค้าในกลุ่มของแม่ไปออกบูธ
อืม
ได้เข้ามาช่วยกลุ่มแม่ก็ทำให้คนรู้จักกลุ่มแม่มากมาย ขายดีมากค่ะได้เงินเดือนคนละ
อ่า
11,000 ถึง 18,000 ต่อคน
อ๋อ
แล้วแม่อายุ70ก็ดีใจลูกกลุ่มแล้วก็เด็กอายุ21ปีก็ดีใจเพราะว่า ได้ทำงานที่บ้านก็มีเงินเดือนใช้
อ๋อครับแล้วที่นี่เคยมีนักท่องเที่ยวมาบ้างไหมครับ
มีพวกศึกษาดูงานค่ะ
อ๋อ
ฝรั่งก็มาแล้วก็หน่วยงานราชการก็มาค่ะและเด็กนักเรียนก็มา
อ๋อ ครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับงั้นแม่พาผมไปดูวิธีทำผ้ายงคำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับงั้นจบปะไปกันครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ถึงเวลาได้ย้อมคังด้วยตัวเองแล้วนะครับ แม่ครับผมต้อง ทำยังไงก่อนครับ
ลูกก็ใส่ถุงมือแล้วก็ลูกก็เอาฝ้ายลงอย่างนี้แล้วลูกก็เอาฝ้ายลงจุ่มเลย
อ๋อ หมดเหรอครับ
จะค่ะเอาลงหมดเลยค่ะเอาลงหมดเลย
ครับหมด สีที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นสีที่ผสมจากวัสดุธรรมชาตินะครับ เช่น สีเขียวจากเปลือกมะม่วง สีเหลืองจากดอกดาวเรืองนำมาผสมกันจนได้เป็นผ้าย้อมคามแบบนี้ครับ
แล้วก็บิด อย่างเงี้ยค่ะบิดฝ้ายให้มันให้น้ำมันสะเด็ดเลย
อ๋อ แล้วต่อไป
เสร็จแล้วลูกก็นำฝ้ายกระทบกัน ลูกก็ทำอย่างนี้
โอ้ โหครับครับ
เพื่อไม่ให้ฝ้ายมันด่าง
ผม ครับผมลองทำ
ค่ะ
หน่อยครับ โอ้ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใหม่อีกครั้งนะครับทุกคน อย่า เมื่อกี้ผมเห็นพี่ๆทำอ่ะมีสีเขียวอ่ะ
ถ้า สีเขียว
เขียวต้อง
ต้องไปลงกับเหลืองค่ะ
อ๋อครับ
ต้องไปลงกับเปลือกไม้ไปทำความสะอาดแล้วก็ไปลงกับเปลือกไม้สีเหลืองก่อนมันจะเป็นสีเขียว ค่ะ
อ๋อครับเข้าใจครับ
แม่มีผ้าที่จะให้แองกัสย้อมแล้วก็ให้แองกัสกลับบ้านเลย
อ๋อเหรอ <laughs> จริงเหรอแม่
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ลงเลยค่ะลงหม้อนี้ก่อนเลย
เราม้วนนี้เหรอครับ
ค่ะ อยากได้สีไหนก็ย้อมตามใจเลย
ครับ
ต้องคั้นให้นานๆให้สีมันจึงจะเข้าผ้า
อืมโอเค
ไหนแม่ดูก่อน สีมันไม่เสมอ
อ่าสีมัน
สีมันยังไม่เสมอ
เข้าเข้าแล้วแต่ไม่ค่
ใช่ค่ะลูกต้องทำอย่างนี้มันไม่ค่อยสวย
อยสวยไม่ค่อย ใช่ครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ลูกต้องขยำอย่างนี้ โอ้ยเดี๋ยวมันถูก
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ต้องขยำอย่างนี้ค่ะ
ครับอ๋อ
ลูกกระทบแบบนี้
อ๋อครับ
ให้มันเสมอ
โอ้ทุกคน ทำแบบนี้ไม่ง่ายนะ <laughs> ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ
กว่าจะได้มาเป็นผืน
ครับ แล้วทุกคนยกเสร็จแล้วนะครับแล้วคุณแม่จะพาไป
ทำความสะอาดค่ะ
ทำ อ๋อทำความสะอาดครับ
หรือว่าไปล้างน้ำคามออกค่ะ
ครับ ทำ ย้อมคำอ่ะก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องใช้แรงแล้วก็ต้องมี จี้เฉาต้องมีเทคนิคด้วยนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับทุกคน ครับขอบคุณมากครับ大家这就是我的作品啦。呜，很漂亮，真的做得很漂亮。大家看实物一定很漂亮。อันนี้เป็นผม ชิมครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ซึ่งผม ไม่ค่อยสีไม่ค่อยเสมอแต่ผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับทุกคนนะครับถ้าอยากทำผ้าย้อมคำแบบผมอ่ะให้มาเที่ยวที่
ที่กลุ่มทอผ้าย้อมคามบ้านคำประมงยินดีต้อนรับมาเรียนรู้ย้อมคามที่กลุ่มทอผ้าบ้านคำประมงทุกเพศทุกวัยและทุกต่างชาติค่ะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับ หลังจากที่ได้ไปทำย้อมคำแล้วผมก็อยากจะรู้ว่าผ้าแต่ละผืนกว่าจะทอออกมาได้ต้องทำยังไงคุณแม่จินตนาก็เลยพาผมไปดูการทอผ้าด้วยนะครับ
ค่ะที่นี่ผ้าของแม่จะ
ครับ
เนียบและทอลายจะไม่เหมือนใครและปานีตถ้าผืนไหนถ้าไม่เนียบถ้าไม่ผ่านแม่ก็จะเอาไปแปรรูปเป็นกระเป๋า
อ๋อ
ผืนไหนสวยๆแม่ถึงจะส่งขายและที่กลุ่มของแม่จะไม่มีเคมีผสมจะมีแต่สีธรรมชาติล้วนๆค่ะ
อ๋อเห็นพี่ๆทุกคนน่ะตั้งใจทำมากเลยนะครับแล้วก็ผมก็อยากเรียนรู้วิธีการทำผ้าย้อมคำนะครับแล้วก็แม่สอนให้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ ทุกคนนะครับตอนนี้ผมกำลังฝึกทอผ้านะครับ
ค่ะ
แม่ครับต้อง
ลูกต้องเหยียบทีละไม้
ทำยังไงครับ ซ้ายหรือขวาครับ
เหยียบซ้ายขวาก่อนก็ได้ค่ะ
ครับอ๋อแบบนี้
แล้วแต่ลูกถนัดค่ะแล้วก็เอาปืนขึ้นไปค่ะแล้วก็จิตไปเลย
อ๋อ แล้วก็
ค่ะแล้วก็กระทบเข้ามาหาตัวเองแล้วก็เหยียบอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะสลับไปสลับมา จู
โอ้
กระทบเข้ามาหาตัวเองค่ะ
อ๋อโอ้ทุกคนอันนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> กว่าจะทอออกมาเป็นผืน <laughs>
กว่าจะได้ผ้าแต่ละผืน ยากจริงๆครับ ต้องรู้จังหวะในการเหยียบไม้หูและจังหวะการสอดเส้นได้ให้พอดีกัน ถึงจะได้ลายผ้าที่สวยงามตามแบบ สำหรับใครที่อยากจะพักที่บ้านคำประมง แล้วก็ที่ชุมชนท่าแรก ที่นี่มีที่พักและโฮมสเตย์ให้เลือกหลายที่เลยนะครับ การเดินทางครั้งนี้มอบประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับผมอย่างมากเลยนะครับ นอกจากความประทับใจในความสวยงามของสถาปัตยกรรมโบราณที่ชุมชนท่าแรกแล้ว สิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างมากคือกลุ่มทอผ้าย้อมคำบ้านคำประมง ภายใต้การนำของแม่จินตนา ซึ่งสามารถรวมกลุ่ม และสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มทอผ้าจนกระทั่งผ้าทอย้อมคำของบ้านคำประมง ได้รับการยอมรับและมีชื่อเสียง ส่งผลให้เกิดการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ให้แก่สมาชิกในชุมชน อันเป็นตัวอย่างอันดีของการพัฒนาชุมชนด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีมากๆชุมชนหนึ่งเลยครับ วันนี้ ผมดีใจมากนะครับที่ได้มาเที่ยวที่นี่ที่นี่ไกลจากกรุงเทพมากๆเลยนะครับแต่ที่นี่มีวัฒนธรรมของตัวเองนะครับผมได้เรียนรู้มากมายนะครับผมรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่สกลนครนะครับจะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับส่วนครั้งหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนขอโปรดติดตามไทยคู่之旅ชุมชนไทยเท่นะครับ